สวัสดีชาวราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 กันยายนอย่างที่บอกว่าปัดนี้คิมอัดแค่ 10 วันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเดือนหน้าจะเจอคิม 3 รอบนั่นเองนะจ๊ะเอาละค่ะคิมกำลังพูดคุยแข่งกับเสียงฝนนะจ๊ะถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ขอโทษด้วยละกันโอเคไหมคะ ID ไลน์คิมอยู่ที่มุมจอค่ะและนี่เป็นการระดมส่วนรวมเราจะไม่ดราม่ากันนะจ๊ะโอเคไหมจ๊ะเอาละจ้ะมาดูซิคนชาวราศีมังกร ขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์คุณเป็นเช่นไรค่ะเราไม่ดราม่านะจ๊ะ เอาเรามาดูชาวราศีมังกร ใบแรกสิ ใบแรกของคุณได้อะไรชาวราศีมังกรได้10ไม้เท้าเลยทำไมจ๊ะ ดูหนักหน่วงนะ1ถ้วยค่ะ8เหรียญ7ดาบค่ะ The Strength แล้วก็เป็น King of Pentacles เอาล่ะ คิมเห็นแค่ว่าคนราศีมังกรคิมเห็นคุณกำลังแบกความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ค่อยจะดีนะและแลกกับเหตุผลที่แค่ว่าคุณรักเขาเนี่ยมันไม่น่าจะพอค่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ มาดูเขาซิมาดูเขาซิ มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีมังกรค่ะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ใบแรกของเขาได้ King of Cup ค่ะ Page of Wands 7เหรียญ King of Swords ค่ะ Hierophant แล้วก็เป็น5ไม้เท้าเอาล่ะ ไม่ได้เก่งอะไรเลยค่ะเขาเนี่ยเก่งอย่างเดียวคือการชวนคุณทะเลาะนั่นเองนะคะ เอาล่ะคนชาวราศีมังกร คิมจะบอกว่าคุณดูเป็นอะไรที่หนักหน่วง10ไม้เท้าตรงนี้นะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยแบกความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่แค่คำเดียวเพราะว่าคุณรักเขานั่นเองนะคะตัวเขาเหมือนกับว่าคุณกำลังเจอการนอกใจการที่เขาไม่ใช่ครั้งแรกอ่ะมันไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่ามันเป็น10ไม้เท้านะคะที่คิมบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกเพราะมันเป็น10ไม้เท้าเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยเจอหลายครั้งแล้วอาการแบบนี้หลายรอบแล้ว นะคะ อดทนอยู่กับความอดทนแล้วก็เหมือนจะยอมรับไกลๆว่าเขามีคนเข้ามาเยอะเกินไปคืออารมณ์แค่ว่าตัวเขาเนี่ยนะคิมมองว่าเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะรูปลักษณ์ดีหรือการงานดีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะนั่นคือทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปกันเขาได้ไปกันทั้ง 100% หรือไปอะไร 100% ได้มันคงทำไม่ได้แบบนั้นนะคะ ทีนี้ ตัวเขาได้ King of Cup Page of Wands คิมจะบอกเลยว่าตัวเขามันดูเป็นคนใจดีจริงๆอะนะดูเป็นผู้ชายใจดีหรือคนผู้หญิงใจดีดูเป็นคนใจดีๆค่ะต้องพูดคำนี้นะดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายไปหมดคุยกับคนอื่นไปทั่วไปหมดนะคะตัวเขากับคนอื่นเขาดูใจดีค่ะแต่กับคุณเขาจะยกดาบใส่เลยนะคะเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจความรู้สึกคุณเท่าไหร่แบบนั้นเก่งอย่างเดียวคือหาเรื่องทะเลาะกับคุณห้าไม้เท้านะคะ เก่งอย่างเดียวคือการหาเรื่องทะเลาะกับคุณนะคะแล้วก็ ทุกครั้งที่มีปัญหาก็จะเหวี่ยงใส่คุณเหวี่ยงใส่คุณแบบนั้นค่ะนะคะตอนนี้ถามว่ามีปัญหาไหมคิมก็เห็นว่าคุณมีแล้วคุณก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆนะคะแต่อย่างที่บอกว่าคนเราไม่รู้ถ้าไม่อยู่ไม่เขาเรียกอะไรถ้าไม่โดนตัวกับตัวเองไม่รู้หรอกว่าอยู่ทำไมทนทำไมนะคะณขณะนี้คิมเห็นว่าตัวคุณแค่รักเขาเท่านั้นเองคุณถึงได้อยู่ตรงนี้นะคะเอาล่ะมาดูซิ ทีนี้มาเจาะในใจกันดีกว่าค่ะมาดูความรู้สึกกัน คิมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะคนที่เรียนไพ่ยิปซีกับคิมนะคะให้มารายงานตัวกับคิมหน่อยว่าคุณยังมีชีวิตอยู่นะคะนะเพราะว่าหายไปหลายคนมากนะ ส่วนนักเรียนอีก2คนที่ติดต่อกับคิมอยู่ไม่ต้องนะคะคนที่ยังคุยกับคิมอยู่ไม่ต้องคนที่หายไปร่วมเดือนแล้วค่ะนะคะรบกวนกลับมาให้คิมรู้หน่อยนะคะว่าตัวคุณยังอยู่นะคะโอเคไหมนะคะเอาล่ะแค่นั้นละจ้ะเอาล่ะทีนี้มาเจาะใจกันใหม่ มาเจาะใจชาวราศีมังกรค่ะ มาดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา ใบแรก10ไม้เท้าเห็นไหม คือตัวคุณอ่ะไพ่สำรับเมื่อกี้ก็เป็น10ไม้เท้านี่ก็เป็น10ไม้เท้าอีกนะคะ10ไม้เท้า6ไม้เท้า King of Wands ค่ะ4ไม้เท้าแล้วก็เป็น4ถ้วยคิมมองว่าตัวคุณนะคะ เหนื่อยอย่างที่บอกว่าในใจคุณยิ่งเหนื่อยกว่าคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะคะคุณพยายามที่จะเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาหรือว่าคือคุณยอมอ่ะ 100% คุณยอม90เลยนะคะคุณยอมไปหมดเลยค่ะคนชาวราศีมังกรนะคะคุณอยากได้ความสัมพันธ์คุณให้มันกลับมามีความสุขเหมือนเก่ากลับมาเป็นเหมือนเก่าแรกๆที่เราคุยกันอะไรแบบนั้นนะคะคุณพยายามที่จะอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์คุณตรงนี้คุณพยายามที่จะประคับประคองมันกอดมันเอาไว้นะคะแต่คุณรู้ว่าอีกไม่นานหรอกนะอีกไม่นานหรอกมันก็จะหลุดหายจากคุณไปเหมือนคุณรู้ไกลๆแหละว่ามันไปไม่รอดหรอกแบบนี้มันไม่น่าจะไปรอดเหมือนคุณรู้ดีค่ะแต่ถามว่า คุณจะปล่อยมันไปเลยไหมคุณไม่หรอกคิมมองว่าตัวคุณจะพยายามให้ถึงที่สุดนะคะจนกว่าที่คุณจะรู้ว่ามันไปไม่ได้แล้วจริงๆจนกว่าที่คุณจะบอกตัวเองว่าคุณพอได้แล้วแบบนั้นตอนนี้คิมยังไม่เห็นว่าคุณพูดคำว่าพอนะคะคิมยังไม่เห็นคิมแค่เห็นแค่ว่าคุณพยายามที่จะเมคความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองพยายามทำให้มันยังอยู่กับคุณเท่านั้นเองค่ะนะคะเอาล่ะ ทีนี้มาดูเขา มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคนชาวราศีมังกรมาดูว่าเขาคนนั้นของคุณอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เอาล่ะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างใบแรก Knight of Pentacles ค่ะ2ถ้วย Knight of Wands Chariot แล้วก็เป็น The Empress ขยายตรงนี้หน่อยซิได้ The Star คิมมองว่าตัวคุณนะคะ คือเขาเอาไว้บนหิ้งอ่ะ นึกออกไหมเขารู้ว่าคุณเป็นตัวจริงเขารู้ว่าคุณคือคนคนนั้นแหละคนของเขาที่อยู่ข้างเขานั่นแหละแต่เขาทนอยู่กับคุณคิมมองแค่นั้นจริงๆขอโทษคนชาวราศีมังกรด้วยคิมเห็นว่าเขาอยากหยุดความสัมพันธ์จริงๆค่ะนะคะอยากไปแล้วทุกวันนี้อยู่ก็ทะเลาะกันทนอยู่กันแบบนั้นค่ะรู้แค่ว่าโอเคคุณมีสถานะเป็นแฟนนะเป็นเมียนะ ผู้ใหญ่รับรู้แบบนั้นนะคะแต่ เขาไม่ได้อยากได้แล้วเขาอยากจะไปแล้วแต่มันเหมือนมันติดบางอย่างอาจติดเรื่องคนอื่นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเกรงใจครอบครัวเกรงใจคนรอบข้างว่าถ้าเลิกกับคุณไปเขาจะดูไม่ดีแบบนั้นนะคะคือคิมเห็นว่าเขาถามว่าเขายังรักคุณไหมความรักมันไปเปลี่ยนเป็นความผูกพันไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะสองถ้วยเนี่ยมันเป็นความผูกพันไปเรียบร้อยแล้วค่ะมันพูดคำว่ารักไม่ได้หรอกไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณแต่มันเป็นความผูกพันไปแล้วนะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณมาถามตัวเองว่าคุณรักเขาหรือเปล่าโอเคคุณรักเขาแต่ถ้าคุณข้ามความรักไปคุณเจออะไรมาเยอะๆมากๆมันจะกลายเป็นความผูกพันกันตัดกันไม่ขาดนั่นเองตัวเขามีความผูกพันกับคุณเท่านั้นนะคะความรักก็เลยเอาไปให้คนอื่นนั่นเองจ้ะนะคะ ชัดเจนไหมมึง ชัดเจนนะ เจ็บให้ตายไปเลยแก เจ็บให้ตายไปเลยคนชาวราศีมังกรจ๋า เอาล่ะทีนี้มาดูสีมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะช่วงระหว่างวันที่1ถึง10กันยายนนะคะและเรื่องราวมันอาจสลับกันได้แล้วก็ดูว่าเป็นไกด์ไลน์ชีวิตก็คงพอแล้วนะคะโอเคไหมเอาล่ะค่ะมาดูชาวราศีมังกรสิ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นไง แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรค่ะ1ถึง10กันยายนใบแรกคือ9ดาบเครียดวนไป Hangman ค่ะ Two of Cups ค่ะ Seven of Pentacles แล้วก็8เหรียญขยายตรงนี้นะคะคิมได้ The Magician ขอโทษทีนะ เอาล่ะ ประเด็นว่า คนชาวราศีมังกรระหว่าง1ถึง10นี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือความเครียด ความเครียดที่หลังจากคุณทะเลาะกันแล้วคุณทำอะไรไม่ได้สุดท้ายคุณก็ต้องปล่อยเขาไปอารมณ์ปล่อยเนี่ยมันไม่ใช่การเลิกลานะแต่เพราะคุณไม่รู้จะทำยังไงกับเขานะคะคือมันเป็นนิสัยอ่ะคุณเข้าใจไหมคือคนรักของคุณอ่ะมันเป็นเขาแสดงนิสัยของเขาออกมาเลยนะคะสันดานเบื้องลึกเลยค่ะณขณะนี้ทุกวันนี้นะคะเป็นอย่างนั้นนะถามว่าคุณทำไมคุณไม่ไปล่ะมีคนถามเนี่ยถ้าเกิดว่าคิมจะถามคุณว่าทำไมคุณไม่ไป คิมมีคำตอบให้คุณได้เลยนะคืออย่างที่บอกว่าคุณก็หวังอย่างน้อยสักหน่อยนึงก็ยังดีอ่ะที่มันจะยังมีกันอยู่ตรงนั้นนะคะวันหนึ่งเขาจะสงสัยวันหนึ่งว่าคุณคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเห็นว่าคุณดีแค่ไหนแบบนั้นนะ แบบนั้นจริงๆนะคิมว่าคุณน่ะคิดว่าคนพวกนั้นมันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าฉาบฉวยใช่ไหมนะความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคิดแบบนั้นแล้วสบายใจคิมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะจะคิดว่าเป็นฉาบฉวยก็ได้เพราะคิมเห็นว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกและคุณจะเจออีกนะฮะ1 ถึง 10นี้จะมีความเครียดเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้อีกนะคะ เท่านั้นจริงๆนี่คือชาวราศีมังกรดูโคตรหนักหน่วงเลยเป็นเปิดราศีแรกก็โคตรหนักหน่วงเลยค่ะ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำชาวราศีมังกรหน่อย เอาล่ะพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำราศีมังกรว่าไง The Star ค่ะอยู่กับความเจ็บปวด Judgment ค่ะ โอ้8ดาบ10ดาบ King of Wands คิมจะบอกว่าคิมไม่อยากพูดคำนี้เลยหากคนมี story แบบนี้คิมบอกว่าเขาคือคู่เวรคู่กรรมของคุณ คนที่คุณต้องทนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมไปนะคะ The Judgment ขึ้น The Star 8ดาบ10ดาบนะคะ เขาเรียกว่าทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากรอให้มันหมดไปเท่านั้นเองนะคู่เวรคู่กรรมกันนั่นเองค่ะนะคะ ทำอะไรไม่ได้ตัวเองอยู่กับความเจ็บปวดให้มันชินซะ นะคะแล้วก็รอวันหมดเวรหมดกรรมวันนึงที่คุณจะเดินออกจากมันไปได้เองนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวราศีมังกรค่ะเอาค่ะคราวนี้จริงๆราศีต่อไปเดี๋ยวคิมไปเปิดของราศีกุมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย